ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ วันนี้ก็มาอีกคลิปต่อเนื่องนะ เนื่องจากเมื่อวานนี้ก็ได้ลงคลิปนะครับ <laughs> ลงไปแล้ว ผมว่าแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิปเกี่ยวกับการมารักษาตัวของพี่น้องบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ก็คือประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ประเทศใกล้เคียงของเรานะครับ ก็คือประเทศลาวนะครับ ซึ่งผมก็หยิบยกประเด็นนั้นขึ้นมา เนื่องจากว่าผมก็ไปดูในสื่อต่างๆนะ ก็ไปเจอนะครับ เป็นดราม่าว่าทำไมคนลาวทำไมถึงไม่มา ทำไมถึงเดินทางมารักษาพยาบาลที่ฝั่งประเทศไทย ทำไมไม่รักษาการเจ็บป่วยที่ประเทศของตนเอง ก็เลยมาเสนอแนะนะครับ มันก็มีคอมเมนต์เข้ามาแบบเยอะแยะมากมาย โดยคอมเมนต์ก็นะที่เข้าไปดูผมก็ไม่ได้ตอบนะ ขออภัยด้วย ขออภัย FC ด้วยนะครับ ไม่ได้ตอบเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันก็เป็นเชิงลบ เชิงลบเชิงบวกมั่งนะครับ ปะปนกันไป แต่ว่าไม่สามารถที่จะไปกดให้หัวใจหรือว่าไปกดคอมเมนต์ได้เลยนะ ก็ขออภัยด้วยในส่วนนี้นะครับ มันในด้านการแสดงความคิดเห็นนี่บางทีนี่มันถ้ามันอาจจะเป็นเชิงลบไปถึงเกี่ยวกับการเกี่ยวกับปกครองประมาณนี้ผมก็จะลบนะครับ อาจจะไปส่งผลกระทบนะครับ อันนี้ก็ไม่เอานะครับ ก็ขอความกรุณา FC ด้วยนะครับ คอมเมนต์ที่เป็นเชิงลบก็เบาๆหน่อยนะครับเพราะว่ายังไงเราก็เป็นประเทศอยู่ใกล้เคียงกันนะครับ <laughs> แล้วก็ไม่ให้ใช้คำพูดอะไรบางอย่าง ผมก็หยุดแล้วนะสำหรับการเอ่ยนะครับ เอ่ยว่าประเทศนู้นประเทศนี้เป็นยังไงแบบไหนนะ อันนี้ก็หยุดไว้ก่อน วันนี้ก็จะมาต่อในอีกคลิปหนึ่งนะครับ คือตัวนั้นก็คือจบไปแล้วนะครับก็ประมาณว่ามันเป็นประเพณีเป็นความเขาเรียกว่าสรุปแล้วก็คือประเทศไทยนะ มี เครื่องมือมีอุปกรณ์ แล้วก็ การ เขาเรียกว่าความเป็น ผู้นำในด้านการค้าก็แล้วกันนะ <laughs> นะทุกท่านนะ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือก็ครบนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกก็เยอะแยะมากมาย นะครับ ก็จบไปแล้ว ตอนนี้จะไปอีกประเด็นหนึ่งนะครับ วันนี้ไปเจอ สาวลาว เอาไปว่าสาวลาวนะครับ ช่องก็ประมาณคนติดตามประมาณเยอะอยู่นะครับ ประมาณ 3-4 หมื่นท่านนะครับ ยอดวิวก็เยอะนะครับ ยอดวิวเป็นหลักแสนก็มีนะ เนื่องจากว่าน้องก็ อันนี้ก็ขออภัยด้วยนะที่จะมาพูดถึง สาวลาวคนนี้ แต่จะไม่เอ่ยชื่อช่องนะครับ ประมาณว่าน้องเขาก็ ที่ฟังดูแล้ว น้องเขามีช่อง YouTube อยู่แล้ว แล้วเขาก็เปิดช่องเฟซ ช่องฟ้านะครับ เขาก็มาเปิดเพิ่ม บังเอิญว่า เขาไปถ่าย ที่ประเทศ ของเขา คือประเทศลาวเนี่ยยอดวิวอะไรมันขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ประเทศลาวเนี่ยยังเป็น ประเทศที่มี เขาเรียกว่าประเพณีวัฒนธรรมที่ยังสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่อัน เขาเรียกว่า ยังอนุรักษ์ไว้นะครับ อนุรักษ์วัฒนธรรมเก่าแก่ยังเก็บไว้ แล้วก็ยังมีให้เห็น แล้วก็มี เขาเรียกว่า พื้นที่นะครับ พื้นที่ที่ห่างไกล ติดชายแดนนะครับ ประมาณนี้เขาใช้คำว่า เป็นหมู่บ้านหรือว่าพื้นที่นะครับที่อยู่ติด ชายแดนระหว่าง ประเทศลาวแล้วก็ประเทศ ที่3ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งมันทุรกันดารการที่จะไปมาหาสู่กันเนี่ยมันจะยากลำบาก นะครับ ก็เลยมีช่อง ต่างๆนะครับ ก็ไป เขา <laughs> ก็เรียกว่า ไปขุดทองกันแล้วกันนะครับ ก็ขออภัยเพื่อนๆช่อง ต่างๆด้วยนะครับ เอาใช้คำตรงๆเลยคือไปขุดทองนะครับ ก็คือหมายถึงว่าการไปทำคลิปที่นู่น มันเป็นความแปลกใหม่สำหรับประเทศของเรา ประเทศไทยนี่ คือเจริญมากไปแล้วนะครับ เจริญแล้ว แต่ส่วนประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขายังมี มีหมู่บ้านหรือว่ามีพื้นที่ที่ยังไม่เจริญนะครับ อันนี้ไม่ได้ว่าไม่ได้พูดถึงให้เกิดความเกิดเชิงลบนะ แต่เป็นการนำเสนอว่า มันเป็นสิ่งที่ หลายๆคนที่ยังอยากนะครับ อยากรู้อยากเห็น ทำไมอยากรู้อยากเห็น เพราะว่า วิถีชีวิตเก่าๆยังเหลืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการตำข้าวทุกท่านตำข้าวเขาไม่มีโรงสีข้าวนะ ตำข้าวก็ต้องใช้สากใหญ่ๆนะทุกท่านนะครกไม้ตำด้วยมือปึ๊ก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 นะบรรยากาศยังเหลือแล้วก็ บ้านนะครับบ้านเป็นบ้านไม้ทรงแบบว่าสองชั้นเป็นแบบ ถ้าฝั่งเราเขาก็เรียกว่า เถียงนาเนาะเถียงนา กระท่อมปลายนา ซึ่งเขายังทำเป็นบ้านแล้วก็มันอยู่ห่างกัน สมมุติว่าหมู่บ้านหนึ่งนี่ ถ้าบ้านเรานะถ้าทางฝั่งประเทศไทยเนี่ยหมู่บ้านหนึ่งนี่จะประมาณ100 ถึง 200หลังคาเรือนนะโดยประมาณนะแต่ทางนู้น <laughs> หมู่บ้านหนึ่งนี่ทุกท่าน มันจะมีบ้านห่าง กันนะครับ บ้านแต่ละหลังห่างกันเป็นบางทีเป็น400-500 เมตรห่างกันนะครับ แล้วมันเป็น ธรรมชาติมีลำธารนะครับ มีลำธารมี ห้วยนะครับ มีภูเขา มีพื้นที่การเกษตรที่มันน่าหลงไหลในการไปถ่ายคลิป อันนี้ผมยังอยากไปเลยนะครับ ยังอยากไปนะครับ ถ้ามีโอกาสนี้ยังอยากไปเลยนะครับ ไปถ่ายทำ วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องทางฝั่งนู้นนะครับ มา <coughs> ให้พี่น้องทาง ทั่วโลกได้ดูนะ ไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยที่อยากดูนะ ไม่ว่าจะเป็นประเภทว่าอยู่ เมืองนอกนะที่ไปทำงานนะต่างแดนนะครับ ก็อยากดูนะครับ อยากดูว่าบ้านเราเป็นยังไงบ้างบ้านพี่เมืองน้องเป็นยังไงบ้างเวลาดูแล้วมันก็จะคอยตามไปนึกถึงภาพที่ เคยทำนาเคยทำไร่เคยหาหน่อไม้เคยหาเห็ดนะทุกท่านเคยตำข้าว ในวิถีชีวิตแบบนี้เนี่ยมันเป็นกลิ่นไอนะครับกลิ่นไอที่ยังน่าหลงไหลอยู่ ดังนั้นเข้าเรื่องเลยนะ ก็มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งที่น้องเขา น่าจะอยู่ประเทศลาวแล้วเขา มาเปิดช่อง YouTube แล้วก็ช่องเฟซเนี่ยอยู่ที่ประเทศไทยโดยความเป็นจริงแล้วนะครับ โดยความเป็นจริงแล้วการเปิดช่องนี่ก็ต้องมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งใช่ไหมครับ สมมติว่าคนไทยก็มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง มีบัตรประชาชนมีอะไรอะไรครบเพื่อที่จะกรอกข้อมูลเพื่อที่จะให้ไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือเฟซนี่เขารู้ตัวตนว่าเราเป็นใครอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีธนาคารพ่วงไปด้วยนะครับเวลา เราทำเรามีรายได้แล้วมันเงินในอากาศมันก็จะโอนเข้ามาในบัญชีแต่ปัญหาที่ว่าน้องคนนั้นเขาอยู่ประเทศลาวแล้วเขา เป็นประเทศที่ ยังไม่รองรับในการทำช่องนะครับทุกท่าน หมายความว่านะครับเอาง่ายๆเอาให้เข้าใจนะครับคือประเทศนี้ ทาง YouTube และ Facebook นี่ การกรอก ข้อมูลต่างๆนี่มันต้องให้ทาง ประเทศที่เขารองรับ คือทางนู้นเขาไม่รองรับแต่ประเทศไทยนี่ สามารถทำได้ทำช่องอะไรก็ได้ดังนั้นเขาก็เลยต้อง ให้พี่น้องให้ญาติพี่น้องให้เพื่อนนะครับเป็นการกรอกข้อมูลแทน นะครับกรอกข้อมูลแทนแล้วได้ยินว่าน้องเขายัง พูดถึงว่าเวลา ให้ทางญาติหรือให้บริษัทหรือให้เพื่อนๆเขากรอก ข้อมูลเป็นชื่อเขาแล้ว รายได้เข้ามานี่ก็มีการแบ่งสรรปันส่วนอีกอันนี้ผมเพิ่งได้ยินนะทุกท่านนะ สมมติว่า100ก็หักเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาให้คนที่กรอกให้อันนี้ก็ สู้ๆกันก่อนนะสู้กันก่อนนะน้องนะบางทีมันอาจจะมี หนทางดีๆกว่านี้นะในภายภาคหน้านะหวังเป็นอย่างนั้น แล้วน้องก็ไปน้อยใจเรื่อง ตอนนี้น้องนะสามารถทำทาง ช่อง YouTube เนี่ยน้องอยู่ประมาณ 30,000 กว่าคนติดตาม Subscribe นะแล้วก็คนดูก็เยอะนะ เพิ่งไปดูคลิปเมื่อสักครู่ที่ผมมาพูดนี่ก็คือประมาณ น่าจะ 90,000 แล้ว 90,000 คนดูนะซึ่งน้องน้อยใจว่าทำไม ช่องเฟซหรือช่องแอปฟ้าเนี่ยทำไมเวลาเขาเปิดที่ เขาก็ยอมรับนะว่าเขาเปิดที่ประเทศไทยแล้ว ให้คนรู้จักเปิดที่ประเทศไทย พอเขาไปทำแล้วมันผ่านกฎ ผ่านอะไรทุกอย่างแล้วน้องก็ไปถ่ายวิถีชีวิต ทางนู้นมันมีมนต์เสน่ห์คือถ้าเป็นสาวลาวนะทุกท่านนะสาวลาวนี่ถ้าเขามาอยู่ไทยเขาจะพูดได้สองอย่างนะตอนนี้นะ เขาพูด ภาษากลางของเราได้ของประเทศไทยได้ก็คือภาษากลางใช่ไหมครับแล้วเขายังได้มาภาษาอีสานภาษาอีสานกับภาษาลาวนี่มันคล้ายๆกันครับแต่มันจะเพี้ยนถ้าไปอยู่ประเทศลาวก็จะมีเพี้ยนแบบหนึ่งแต่ว่า รายละเอียดความหมายมันคล้ายกันเลยเหมือนกันเลยนะครับแต่มันจะมีเพี้ยนเป็นบางอย่างเท่านั้นเอง ดังนั้น น้องน้อยใจว่าทำไมเวลาเปิดแอปนี้ทำช่องแบบนี้แล้ว น้องผ่านกฎเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลา มันเริ่มมีรายได้น้องก็ดีใจนะน้องดีใจว่ามีรายได้แล้วพอได้เดือนหนึ่งน้องก็ดีใจแล้วเดือนที่สองยิ่งดีใจใหญ่พอมาเดือนที่สามน้องบอกว่าน้องโดน ทางช่องนะครับทางแอปฟ้าหรือเฟซนี่เขา หมายความว่าเขาน่าจะ ปิดการสร้างรายได้หรือว่าเอาเครื่องมือการสร้างรายได้คืนนะครับเนื่องจากว่า คุณทำผิดกฎของเขาก็คือว่า อันนี้ผมได้ความรู้มาจากเพื่อนนะถ้าทำช่องแอปฟ้านะครับ แอปฟ้า ถ้าทำที่ประเทศลาวหรือประเทศที่เขาไม่ยอมรับนะ ในกฎของเขาก็คือ คุณถ่ายได้ ถ่ายบรรยากาศถ่ายได้เหมือนประเทศลาวคุณถ่ายได้ทุกอย่างเหมือนที่คุณเคยถ่ายได้2 เดือนคุณถ่ายได้ทุกอย่างแต่คุณไปเผลออย่างเดียวก็คือคุณไปอัปโหลดที่ประเทศนั้นนะครับซึ่งเป็นประเทศที่เขาไม่ยอมรับไงครับ ซิมก็ไม่ใช่ซิมที่คุณเปิดไว้ที่ เริ่มต้นที่คุณเปิดนะWi-Fi อันนี้ Wi-Fi นี่ไม่แน่ใจนะ แต่ถ้าเป็นซิมนะถ้าเป็นซิมนี่คุณไปหลงเมื่อไหร่ว่าคุณไปอัปโหลดอยู่ในประเทศของคุณนะครับทุกท่านมันก็เรียบร้อยอันนี้เพื่อนเล่าให้ฟังนะ ที่เขาเคยมีประสบการณ์ดังนั้นน้องพลาดก็คือ น้องต้องถ่ายคลิปเสร็จแล้วเรียบร้อย ค่อยมีเวลานะเก็บสะสมคลิปไปเรื่อยเก็บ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 ไปเรื่อยอาจจะข้ามมาฝั่งไทยประมาณสัก วันหนึ่งนะวันหนึ่ง ถ่ายที่ฝั่งตัวเองสัก6 วัน หรือ5 วันมาอยู่ที่ไทยสัก2 วัน แล้ว เก็บสะสมคลิปไว้เยอะๆนะพอมาฝั่งประเทศไทยปั๊บมาใช้ซิมไทยมาใช้ Wi-Fi ไทยปั๊บอัปโหลดเลยตอนนี้ มีกี่คลิปไล่เลยครับอ้าว สมมุติว่าวันนี้วันที่3ใช่ไหมครับ วันที่3คุณอัปโหลดไปโพสต์วันที่4ตั้งเวลาไว้เลยวันที่4วันที่5วันที่6วันที่7ตั้งเวลาล่วงหน้าไว้ดังนั้นมันจะไม่เป็นการผิดกฎของเขาอันนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้น้องเขานะครับ พลาดนิดนึงแต่น้องไม่เป็นไรถึงแม้แอปฟ้านะหรือเฟซนี่ เขายังไม่ปลดล็อกของน้องตอนนี้น้องยังมีช่อง YouTube อยู่น้องก็สามารถ ถ่ายได้เหมือนเดิม ในส่วนตัวแล้วของผมเองนะ ถ้าทำ YouTube ก็ทำ YouTube ถ้าทำเฟซก็ทำเฟซเพราะว่ามันจะสับสนทุกท่านนะ สับสนคืออะไรคือมุ่งอย่างเดียวคืออยากทำช่องเอาให้มัน เอาช่องแดงนี่ให้มัน ทะลุทะลวงเลยช่อง YouTube ให้มันไปโลดเลยบางที เหมือนน้องมาพูดนี่น้องได้ยอดวิวประมาณ 90,000 แต่เมื่อถ้าน้องมีช่องเฟซเข้ามาด้วยนี่มันมาแบ่ง ยอดวิวยอดไลค์เข้าไปแล้ว มันแล้วก็ความคิดความอ่านเวลาเราพูดนี่เราก็ต้องพูดถึง เราต้องแบ่งใช่ไหมครับเอ๊ะอันนี้ YouTube อันนี้เฟซเอาไงดีผมเห็นบางช่องนะบางช่องนะ ช่องที่เกี่ยวกับกินนะเกี่ยวกับกินนะแกก็จะมองกล้องตัวนี้เสร็จแล้วแกก็มามองกล้องตัวนี้มันทำให้การดูแล้วมัน คนดูนี่มันลายตา และมันสับสนไปด้วยและงงไปด้วยผมก็เคยทำ ผมทำสองอย่างเลย นะ ถ้าเป็นไปได้ ถ้าน้องยังเหลือช่อง เขายังไม่ปลดล็อกช่องแอปฟ้าก็ ให้ทำช่อง YouTube ไปก่อนนะ ผมคิดว่าช่อง YouTube น้องก็คงมีรายได้เยอะอยู่นะผมดูยอดวิวแล้วก็คงพอเลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้สบายเลย ดังนั้นแล้วนะ เอาไว้แอปฟ้าถ้าเขาปลดล็อกให้ก็ทำแบบที่บอกก็แล้วกันนะ ตอนนี้ก็ เน้นไปเลยเน้นทำช่อง YouTube ก็ YouTube ไปเลยนะไม่ว่าจะไลฟ์สดทำคลิป short 3อย่างลงไปเลยน้องจะมีเวลานะทั้งไลฟ์สดทั้งคลิปทั้ง short เอาไปว่าแอปฟ้าเขายังไม่ปลดเราก็ลง short ของเรา short ของเราบางทีนี่ ยอดมันปังมันก็ปังมันก็ได้เหมือนกันนะ นะโอเค อย่าไปน้อยใจเลยอยากข้ามมาอยู่ไทยแล้วเห็นบอก <laughs> บอกว่า ก็น้อยใจบอกว่า ประเทศหนูเป็นอย่างนี้หนูเลยอยากข้ามมาอยู่ประเทศไทยแล้วนะคนไทยมาคนไทยทำคลิปอะไรก็ได้ทำคลิปตลกสนุกสนานอะไรได้หมดเลยนะแต่ที่นู่นไม่รู้นะ <laughs> อันนี้ไม่รู้แต่น้องมีความน้อยใจและก็มีความที่อยากจะมาอยู่ประเทศไทยนะอันนี้ก็ยังไงก็แล้วแต่นะก็ให้ ความ เป็นกำลังใจให้น้องเขาแล้วกันว่า ทำที่นู่นแหละดีแล้วล่ะนะบ้านเกิดของเราทำให้มันเจริญรุ่งเรืองเราทำเราก็เป็นการโปรโมทการท่องเที่ยวด้วยนะ ส่วนประเทศไทยก็เป็นประเทศ ที่น้องขาดอะไรบางอย่างน้องก็มาเติมเต็มที่นี่ แล้วก็กลับไปดูแลบ้านเกิดเหมือนเดิมนะ มันเป็นเขาเรียกว่า สายเสื้อสายลายลอง เสื้อสายลายลองเฮาเป็นคนลาวแล้ว เสื้อสายเฮาเป็นแนวนั้นแล้ว เฮาก็ดูแล เฮาก็เบิ่งแยงประเพณีวัฒนธรรมเฮา เบิ่งแยงครอบครัวเฮา เฮาเฮ็ดคลิปอยู่พุ้น เฮาก็ได้ดูแลพ่อแม่พี่น้องอ้ายน้อง มันอยู่ใกล้กัน มันดูแลกันง่ายนะ ก็โปรดรักษาคุณภาพนะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าความจริงใจนะ ต่อ FC แค่นั้นละพอแล้ว สำหรับช่องที่มันหายไป เดี๋ยวมันก็กลับคืนมา โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โชคดีครับ สวัสดีครับ